ไม่มีเพื่อนจริงๆด้วย อยากให้พี่ช่วยหาให้ไหมคะ จะได้เอาเวลาเนี่ย ไปพบปะคนอื่นบ้าง อ๋อ เป็นปาร์ตี้สำหรับคนสนิทนะคะ ถ้าน้องเนี่ยไม่รู้สึกกระดากใจก็เชิญนะคะ
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
นี่มันหน้าด้านจริงๆนะ นี่ขนาดพูดขนาดนี้มันยังยืนยิ้มอยู่เลย คนแบบนี้มันมีบนโลกได้ไงวะ
มารยาทสังคม รู้จักบ้างไหมคะ ที่โรงแรมนี้ให้ไปตั้งเยอะตั้งแยะอะ แต่ไม่ไป ชอบมาวนเวียนอยู่หน้าห้องคนที่เขามีภรรยาแล้ว หน้าด้านเนาะ เกิดมายังไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้มาก่อน
ลองพูดถึงกันหน่อยได้ไหมคะ อยากจะรู้ว่าจะพูดว่ายังไงกันบ้าง
นั่นสิคะ อยากฟังจังเลยค่ะ ใช่ไหม
มันมีหลายเรื่องมากเลยสิครับ ไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนดีอะแต่ละเรื่องเนี่ย เด็ดๆทั้งนั้นเลยแหละครับ